ไอ้หลีวะ
เรามาถึงเขาเรียกว่าเกาะอะไรนะตรงนี้
เอากวางเจ้ามาถ่าย อ่าววิลากู
อ่าววิลากูล
พอแล้วเจ้าวิลา
ตื้นบ่นี่วะตื้นนี่เนาะนี่
เจ้าวิลา แม่เจ้าลง
ตื้นให้มัน
น้ำน้ำตื้นๆแบบนี้มีหอยเม่นไหมพี่
ลงไปเบิ้ง
อื้อหือ เหลือชีวิตโอ้หินดำนี่
พี่ไปตรงหินดำหน่อยดิ
เอาแล้วเอาแล้ว
ใช่
เอาแล้ว
หินดำอ่ะ
โอ้ยมีแต่ฝรั่ง
พวกเจ้ากันมาอ่าน
พี่พี่ ไปใกล้เรือลำนี้หน่อยดิ เนี่ยผมไปดูผู้สาวหน่อยดิ
ไม่ได้ยินแบบ
ฝรั่ง
อยากเดินกล้องสูงไป
นี่เราก็บรรยากาศเฮลโล สวัสดีจ้าแม่อาตู้เย็น
โอ้อันนี้ใบไม้หลายแล้ววะ
พี่ไปใกล้ๆเรือนั้นหน่อยดิ
พูดพูดไปเขาจะ
ไม่ได้ยิน
ลูกพี่
เขาจะพา
พาไปใกล้ๆเรือหน่อย
นี่ซอยนู่นอยู่ซอยอะไรเนี่ยอยู่ซอยอะไร
อันนั้นมันทะลุไหมพี่ มันทะลุไหมน่ะ หรือหรือทะลุไปนู่นไหม ไปได้ไหม อ๋อ
ตรงไหน โอ้สวยมากเลย ลึกไหมนี่น่าจะลึกนะ
ทำกันบ้านมาก่อนแล้ว
น่าจะลึก
มันเป็นทางแยก
ฮะ
ทางแยก
มีคลื่นด้วยบ่
แยกมันเป็นทางแยกนะน้ำวน
เอาดาบง่ายนั่นแหละ
เนี่ยถ้าเป็นแยกอย่างนี้จะมีอย่าง
เดี๋ยว ฮะ ตรงจังหวัดตรงมาจังหวัด
เอานี่แยกอะไรเนี่ย
จังหวะ
โอนโอนโอนคาทอนี่อุ้ม คาทอสามปัญหา
โอ้ย ทางตันนะวะท่าน
ทางตันแล้วเนาะอันนี้ก็ตัน
โอ้ยมันมีอย่างตัวนี้
ตันหมดแล้วอู้
เรือครับต้องนั่งเรือ มาจากกระบี่ เรือก็ได้เรือ เรือสปีดโบ๊ทก็ได้ครับอ่าวนางอะครับ
บรรยากาศครับบางคนไม่เคยมานะครับบางคนไม่เคยมา นี่แหละครับที่ เขาถ่ายอยู่ใน
ไม่ต้องบางคนหรอกครับผมนี่แหละครับ
เอายิ้มหน่อยสามตัวโอ้ยสามคน เอา หนึ่ง สอง
โอ้
หนึ่งสอง
เดี๋ยวท้ายเข้ามา
ยังอยู่ตรงไหน
ไหน
มีบอกจากเลขเลยนะตอนไหน เมียให้ถ่ายรูปให้คุณคุณเป็นมันจะแชร์ให้เขา
เดี๋ยวถ่ายรูปไปหน่อยวะเดี๋ยวถ่ายรูปไปหน่อย
ลองบ่เขาลองใส่เบิ่งมันสิถ่ายให้เฮาเด้เห็นบ่ใส่จังซี่มันบ่อยาก
แต่บวก
เออนั่นแหละ
ให้คนอื่นถ่ายได้อะ
นี่จะกระโดดเออ เย่เย่ นี่ก็ทเย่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 
โอ้หัวเหนียวปันตังมีได้ไหม
เย่เย่ ใน
นี่
ยัง
เดี๋ยว เปิดให้นะ
เหนียวปันตังมีได้ไหมเห็นบ่น้ำมันเกียร์
เอ้ยเปิดไม่ได้มา
มึงแต่เฮาถือไอมื้อเช้ามันยังหัวเหนียวไปอาบน้ำมื้อเที่ยงเลยมันเป็นเหนียวไปเลย
อุ้ย ให้อุ้มเปิดนะ ให้อุ้มเปิด
วีผมมีวีหักเลยเนาะ
เฮ้ยเก็บอันนั้นดีๆเด้อระวังหล่นเนอะนั่นน่ะ
ไปไป
หนึ่งสอง
นี่มาไม่ยอมเล่นน้ำเล่นอะไรเลย
อื้อดำเหรอหนึ่ง
โอ้ขาว
หนึ่งสอง
ใจไม่อย่าไปสีดูแม่งยังขาวอ่ะ เอาไหม
อันนี้เท่าไหร่นะ
มาใส่กันเลยนะคะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ค่ะ
จะเอาอยู่
รูดไปสี่หมื่นเลยบัตร
มาใส่
อ๋อตรงเมื่อกี้ที่เขามาถ่ายหนังถ่ายอะไร
เรื่องนั้นไง ไอ้เหี้ยวะเรื่องชู้น่ะ แม่นปะวะ
อ่ะเรื่องยัง
เรื่องชู้เนี่ยที่มันลงไปอ่ะนั่นเนี่ยตอนน้ำขึ้นมันลงไป เหี้ย
ขึ้นมาแล้วเจออย่างนี้หนาวเลยไหม
มันต้องลงตลอดเนาะ
รู้งี้อยากมุดปะการังดูนานๆดีกว่ามันมีปะการังได้ลาย
ตัวเองไม่เห็นปากกาลังขาว
มีอยู่
กางเกงขาวแหมกางเกงในสีขาวแหม
เห็นแล้ว ถามตาดมนี่ ปะการังสีขาวอ่ะ
เอาลาย
กินได้หมดเลย
เกาะเราอยู่นู่นนู่นนู่น นู่นนะครับ นี่นี่เกาะเกาะที่เราพีพีอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เรามาตอนแรกอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็จะไปต่อตรงนี้แล้วเครื่อง ยอดครับหัวเรือครับยอดยอด
เฮ้ยพาไปไหน
เดี๋ยวเราจะไปลองสัมภาษณ์ดูรอบนี้ อันนี้จะเป็นเหล็กเหล็กบังคับนะครับ เนี่ยถ้าเราบังคับก็ ถ้าถ้าดัน
ไปไปซ้าย
ถ้าดันไปซ้าย
อ่า
อ๋อเนี่ยครับถ้าดันไปซ้ายครับ
ไปขวา
เนี่ยครับถ้าดันไปซ้าย ถ้าเราดึงมานี่ก็ จะไปขวาครับ อ๋อถ้าอยู่ตรงกลางอ่ะ
ได้ครับ
ตรงเลยใช่ไหมมันจะอยู่ของมันเองใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เราเหยียบนี่ก็ได้ ไปเดินเท้าก็ได้ มันคล้ายๆพวงมาลัยเลย
อ๋อ เดี๋ยวนะหัวหัวหันแล้วหัวหันแล้ว เออขับก็ไม่ยากดิ
เออก็ไม่ยาก
เออ ง่ายๆเลย
ลองลองดูลองดู
นี่ครับ อ่า <laughs> ไปแล้วครับขับเรือ นี่ครับขับเรือครับ ไปหน้าไปซ้ายใช่ไหม
หน้าไปซ้าย
อ๋อ
กลับหลังมาขวา ถ้าอยู่ตรงเรือจะไปตรงเลย
อ๋อ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ เนี่ยเห็นไหม สุดยอดครับแรงครับแรง ใครจะมาเกาะพีพีนะครับก็ติดต่อได้นะครับ
ต่อได้ครับ
ติดต่อได้ สุดยอดเลย คันนี้แรง แรงที่สุดไหม
หัวแรก
ในในบรรดา
บรรดากอพีพี
เกาะพีพีตัวแรงสุดเลย โอ้โห
พีพีสามสอง